หลังจากเพาะกล้าแล้วก็บ่มไว้นะครับพี่น้องเนี่ย ประมาณมื้อที่ 6 นะครับพี่น้องเนี่ย มาเบิ่งนะครับว่า เริ่มงอกแล้วยังครับเนี่ย บ่มไว้จังซี่เลยนะครับพี่น้อง น้ำไม่ต้องรดเด้อ รดเทื่อเดียวตั้งแต่เฮาเพาะกล้าแล้วนะครับพี่น้องเนี่ย ว้าว สุดยอดอีหลีนะครับพี่น้องเนี่ย ถือว่าเกิดดีนะครับพี่น้องเนี่ย พาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆเนาะครับเนาะ มันก็จะเกิดตามก้นขึ้นมาเกือบทุกหลุมนะครับพี่น้องเนี่ย กำลังงอกเป็นหลังกุ้งเนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับพี่น้องนี่ครับ นี่กำลังงอกนะครับพี่น้องนี่ สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่เนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้นะครับ บ่าวเชษฐ์จะพาพี่น้องนะครับ มาเพาะกล้าพริกนะครับ สูตรแบบง่ายๆนะครับพี่น้องเนี่ย เพาะใส่ถาดนะครับพี่น้อง ขนาดถาดของบ่าวเชษฐ์ที่ใส่นี่ก็คือขนาดถาด 200 หลุมนะครับพี่น้อง 200 หลุม มันจะประหยัดดินนะครับพี่น้อง แล้วก็ประหยัดดิน แล้วก็เฮาก็จะเฮ็ดได้ไวนะครับพี่น้อง แต่ว่าข้อเสียของการใส่ถาด 200 หลุมก็คือต้นจะบ่มกส่ำการใส่ถาด 105 หลุมนะครับพี่น้อง 104 หรือ 105 หลุม ตัวนั้นมันจะหลุมใหญ่นะครับพี่น้อง แต่ว่าข้อเสียตัวนั้นก็คือมันจะเปลืองดินปลูกนะครับ วัสดุเพาะปลูกตัวนี้นะครับพี่น้องเนี่ย จะเปลืองนะครับพี่น้อง แต่ว่าถามว่าการเจริญเติบโตนี่ก็ เวลาลงขี้ดินตอนปลูกแล้วนี่ก็ถือว่าสูสีกันนะครับพี่น้อง ถือว่าสูสีกันนะครับเด้อ ครับ ตอนแรกก็จะมีถาดนี้นะครับพี่น้องนี่ ถาดนี่หาสั่งซื้อได้ตามลาซาด้าหรือร้านขายพวกอุปกรณ์การเกษตรทั่วไปนะครับพี่น้อง จะมีขายนะครับเด้อ ไปถามมันว่าถาดเพาะกล้าพริกมีบ่นะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดจะกล้าเนาะ เนาะครับเนาะ ถาด 200 หลุมนะครับพี่น้อง ที่บ่าวเชษฐ์แนะนำเนาะ จะประหยัดดินตัวนี้นะครับพี่น้อง สำหรับดินที่เพาะกล้าจะเป็นพีทมอสนะครับพี่น้อง พีทมอสนะครับเด้อ ยี่ห้อใดก็ได้นะครับพี่น้อง แล้วแต่พี่น้องว่าสิมักใส่แบบใดนะครับพี่น้อง ลักษณะของดินนะครับเด้อนี่ นี่นะครับนี่ จะเป็นพวกเศษไม้เศษหยังมาหมักหมมนะครับพี่น้อง เศษใบไม้ใบไหลมาหมักหมม แล้วก็ดินจะลักษณะฟูๆจังซี่นะครับพี่น้อง จะบ่หนักนะครับพี่น้อง จะเป็นทรงเบาๆ แต่ว่าอุ้มน้ำ เหมาะแก่การเพาะกล้าพืชผักต่างๆนะครับพี่น้อง ราคาอาจจะแพงไปแน่นะครับพี่น้องเนี่ย ประมาณสอบละ 1,000 บาทเนาะครับเนาะ แล้วแต่พื้นที่นะครับพี่น้อง แล้วแต่พื้นที่เนาะครับเนาะ ประมาณสอบละ 1,000 บาท แต่ว่ากระสอบหนึ่งนี่สามารถที่จะเพาะกล้าได้อยู่ประมาณหมื่นต้นนะครับพี่น้อง หมื่นถึงหมื่นน้อยๆนะครับพี่น้อง ประมาณ 50 60 ถาดนี่ครับนี่ นี่นะครับ ถ้าเราใส่ถาดขนาด 104 หลุมนี่ มันก็จะ ลงไปอีกครึ่งหนึ่งนะครับพี่น้อง ประมาณสิได้อยู่ประมาณ 30 ถาด มันก็จะเปลืองดินตัวนี้นะครับพี่น้อง เปลืองต้นทุนในตัวนี้เนาะ ครับ สำหรับสูตรนี้เนาะครับเนาะ บ่าวเชษฐ์สิมาบอกพี่น้องนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับพี่น้อง เฮาก็เอาขี้ดินนี่นะครับพี่น้อง ดินพีทมอสนี่นะครับเด้อ ครับ เอาใส่ลงไปนะครับพี่น้อง ให้พี่น้องเฮาเบิ่งใกล้ๆ นะครับ ที่เอาใส่เนาะครับเนาะ นี่นะครับ จะย้ายไปจังซี่นะครับพี่น้อง ปาดไปเลยนะครับพี่น้อง ย้ายไปอย่างนี้นะครับเด้อ แล้วก็ปาดดินให้เข้าทุกหลุมนะครับพี่น้อง เอามืออุ้มแล้วก็โกบไปเลยนะครับพี่น้อง ให้ดินเพิ่นเต็มทุกหลุมนะครับ ดินมันเต็ม ถามว่าใส่ขี้ดินบ้านเฮาได้บ่ สำหรับดินบ้านเฮา ดินที่อยู่นำในน้ำนา <laughs> น้ำหนอง นำอันไฮ่นาเฮานี่นะครับพี่น้อง มันแกบนะครับพี่น้อง ถามว่ามันได้บ่ โอกาสเกิดมัน โอกาสเจริญเติบโตมันน้อยแฮงนะครับพี่น้อง เพราะว่าดินตัวนี้มันจะแน่นนะครับ ดินมันจะแน่น บ่คือดินที่เฮาซื้อเขานะครับพี่น้อง สำหรับสูตรการเพาะเฮ็ดดินใหม่นะครับพี่น้อง บ่าวเชษฐ์ก็บ่ทันได้ศึกษาเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ ว่าสิมีวัสดุใดมาทดแทนได้นะครับ อาจสิเป็นศึกษาในเรื่องต่อไปเนาะครับพี่น้องเนาะ ว่าต้นทุนมันก็จะได้ลดนะครับพี่น้อง ครับ ก็จะใส่เต็มประมาณจังซี่นะครับพี่น้อง ประมาณจังซี่เนาะครับเนาะ มันก็จะมีถาด ถาดที่เฮาบ่ได้ใช้นะครับพี่น้อง แล้วก็ซ้อนกันประมาณจักสองอันก็ได้ครับพี่น้อง เพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับพี่น้อง จังซี่นะครับพี่น้อง กดลงไปเลยนะครับ กดพอประมาณนะครับ กดเพื่อให้เกิดหลุมนะครับพี่น้องนี่ หลุมนี่จะลึก เฮากดลึกให้อยู่ประมาณเซนหนึ่งนะครับพี่น้อง ให้ลงไปจังซี่ประมาณเซนหนึ่งครับ นี่จะเป็นหลุมทุกหลุม เฮาบ่ต้องไปจิ้มไปหยังนะครับพี่น้อง ครับ สำหรับพันธุ์พริก พี่น้องท่านใดอยากปลูกพันธุ์ใดก็ปลูกได้นะครับพี่น้อง สามารถสั่งได้ตามลาซาด้าหรือว่าร้านเกษตรทั่วไปนะครับพี่น้อง บ่าวเชษฐ์ก็ได้ปลูกของตาดาวทองนะครับพี่น้อง จากดาวทองนะครับเด้อ ครับ สำหรับเมล็ดพันธุ์เนาะครับเนาะ เราเปิดกระป๋องนี่แล้วเราก็นำมาเพาะกล้าได้เลยนะครับพี่น้อง เราบ่ต้องไปแช่น้ำแช่หยังนะครับ มันจะเฮ็ดง่ายนะครับเนาะ มันจะทำง่ายกว่ากัน ถ้าเราไปแช่มันก็จะติดไม้ติดมือนะครับพี่น้อง มันจะเหนียวนะครับพี่น้อง เฮ็ดให้เวลาเรามาเพาะกล้านี่มันช้านะครับพี่น้อง บ่สู้ในสดจังซี่นะครับเนาะ ใช้ในสดๆ เลยนะครับพี่น้อง นี่นะครับ หยอดไปหลุมละหนึ่งเมล็ดเด้อ ใส่หลายเด้อครับพี่น้องนี่ อัตราการงอกเพิ่นนี่ก็เกือบ 100% นะครับพี่น้อง หลุมละหนึ่งเมล็ดเท่านั้นเด้อ หลุมละหนึ่งเมล็ด บ่ต้องใส่หลายนะครับพี่น้อง ครับ ก็จะหยอดไปเรื่อยๆ จั่งซี้นะครับพี่น้องเนี่ย สำหรับพันธุ์พริกหน้าฝนมันก็จะมีหลายพันธุ์นะครับพี่น้อง หลายพันธุ์ที่สามารถที่จะปลูกได้ในหน้าฝน คือลักษณะเพิ่นจะทนต่อน้ำท่วมน้ำขังจั่งซั้นนะครับพี่น้อง ส่วนมากหน้าฝนเขตของบ่าวเชษฐ์นี่เพิ่นจะเฮ็ดบักพริกเขียวนะครับพี่น้อง พริกเขียวคือปลูกขายผลสีเขียวนะครับพี่น้อง ส่วนหน้าแล้งยังจะเป็นบักพริกแดงเนาะครับเนาะ ขายผลสีแดงนะครับพี่น้อง ครับ จะหยอดจั่งซี้นะครับพี่น้อง จนไปเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง หยอดไปเรื่อยๆ หลุมละหนึ่งเมล็ดเนาะครับเนาะ สำหรับเฮาสิเอาไปหว่านเลยได้บ่นะครับพี่น้อง หลายคนอาจจะสงสัยเนาะครับเนาะ เอาในกระป๋องนี่เฮาไปหว่านใส่ขี้ดินเลยได้บ่ ก็ได้นะครับพี่น้อง แต่ว่าอัตราการงอกเพิ่นก็จะต่ำกว่าเฮาดูแลแบบนี้นะครับพี่น้อง เพราะว่าต้นทุนการซื้อเมล็ดพันธุ์นี่ก็สูงนะครับพี่น้อง เฮาก็เลยเฮ็ดแบบพิถีพิถันนะครับ หนึ่งกระป๋องนี่ก็ประมาณ 850 ถึง 1,000 บาทก็มี ถึง 1,000 กว่าบาทก็มีนะครับพี่น้อง แล้วแต่ยี่ห้อ แล้วแต่บริษัทเนาะครับเนาะ ก็จะได้พริกอยู่ประมาณ 10,000 ต้นนะครับ นี่นะครับ สำหรับพันธุ์หน้าฝนก็จะมีพวกอัมพวานะครับพี่น้อง ที่เพิ่นหน่วยสวยหน่วยงามนะครับพี่น้อง สำหรับขายเขียว พวกอัมพวาโก พวกไอ้อิหยังก็ครับ ทรัพย์เสี่ยวสัวนะครับพี่น้อง พวกนี้จะผลยาวนะครับพี่น้อง จะเป็นพริกส่งออกทางมาเลได้นะครับ ทางมาเล ทางตลาดไทยนี่ก็มี ก็บ่ปานใดนะครับพี่น้องเนาะ ส่วนมากจะเป็นบริโภคทางตลาดทางฝั่งใต้ ฝั่งมาเลนะครับพี่น้อง ก็จะกินบริโภคพวกพริกเขียวหลายนะครับ จะหยอดไปประมาณนี้นะครับพี่น้อง หยอดไปเรื่อยๆ นะครับเด้อ สำหรับมื้อหนึ่งนี่ก็ได้หลายอยู่เด้ครับพี่น้องเนี่ย บ่แม่นว่าเฮาสิ มันก็บ่ได้ถือว่ากับช้านะครับพี่น้อง หยอดไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ ครับ หลังจากเฮานี่เนาะครับเนาะ หยอดเมล็ดลงเบิดทุกหลุมแล้วนะครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปนะครับพี่น้อง นี่ก็คือโรยดิน ดินนี่นะครับ ดินเพาะปลูกกลบหน้าเลยนะครับพี่น้อง โรยไปแล้วก็เขี่ยไปจั่งซี้เลยนะครับพี่น้อง เขี่ยไปอย่างนี้เลยนะครับเด้อ มันก็จะค่อยกลบไปเรื่อยๆ นะครับ เบิ่งนะครับพี่น้องนี่ ในเพิ่นก็จะถมลงในขี้ดินนะครับเนาะ นี่นะครับ อันนี้เราก็เขี่ยให้พอดีนะครับพี่น้อง ให้เพียงกับขนาดปากหลุมเลยนะครับพี่น้องเนี่ย ให้เพียงกับขนาดปากหลุมเลยเด้อ นี่นะครับ มันก็ปาดออกไปเลยนะครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับ ก็เสร็จไปอีกขั้นตอนหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ เสร็จไปอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ จากเฮาหยอดดินกลบใน หยอดในเบิดแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ ขั้นตอนต่อไปนะครับพี่น้องก็คือรดน้ำเนาะครับเนาะ วิธีการรดน้ำ รดเลยนะครับพี่น้องนี่ รดให้เปียกเลยนะครับเด้อ เอาให้เปียกเลยนะครับพี่น้องนี่ เบิ่งกันชัดๆ กันไปเลยครับพี่น้อง นี่คือการปลูกแบบบ่แช่เมล็ดนะครับพี่น้อง หยอดเมล็ดสดเลยนะครับพี่น้อง เอาให้เปียกเลยนะครับเด้อ ให้เปียกที่สุดเลยครับพี่น้อง หลายคนว่าเมล็ดพันธุ์ เมล็ดมันสิเน่าบ่ครับพี่น้อง บ่เน่าครับพี่น้อง เฮาแช่น้ำเฮาก็ยังแช่เนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง ครับ เฮาสิฮู้ได้จั่งใดว่าน้ำเพียงพอบ่นะครับพี่น้อง สำหรับเฮานี่จิ้มลงไปจั่งซี้เนาะ จะมีน้ำขึ้นมาจั่งซี้นะครับพี่น้อง ถือว่าโอเคนะครับพี่น้อง ได้ครับ ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะ นี่ครับ จะหดเป็นแบบนี้ทุกๆ ถาดนะครับพี่น้องนี่ เสร็จไปอีกหนึ่งขั้นตอนเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับ เบิ่งขั้นตอนต่อไปนะครับพี่น้อง เฮาจะเอานำถาดเพาะกล้านะครับพี่น้อง มาวางซ้อนกันประมาณห้าถาดเด้อครับพี่น้องนี่ ประมาณห้าถาดก็พอเด้อ เอาซ้อนลงไปเลยนะครับพี่น้อง ถามว่าเพิ่นจะเกิดบ่ ก็เกิดคือเก่านะครับพี่น้อง มันจะดันออกทางข้างจั่งซี้ได้อยู่ครับพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับนี่ ห้าชั้นนะครับเนาะ ครับ หลังจากวางเรียงแล้วเนาะครับพี่น้อง ก็ซ้อนกันประมาณห้าชั้นนะครับเด้อ เอาไว้ในร่มเลยเด้อครับพี่น้อง ห้ามให้แดดถืกนะครับพี่น้องเนี่ย เอาไว้ในร่มจั่งซี้เลยนะครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปนะครับพี่น้อง คือการเอาผ้ายางนะครับพี่น้องมาคลุม คลุมให้มิดชิดเลยนะครับพี่น้อง ห้ามให้อากาศเข้าอากาศออกเด้อครับพี่น้องเนี่ย ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนสำคัญนะครับพี่น้องเนี่ย สำคัญที่สุดนะครับ บางคนมันเป็นหยังคือบ่งอกนะครับพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันฟิวนะครับ อากาศมันเข้าได้ ดินมันก็จะแห้ง ความชุ่มชื้นในข้างในมันก็จะหายไปนะครับพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้ นี่นะครับ ก็จะคลุมไว้มิดชิดเลยนะครับพี่น้อง ไว้ให้มิดชิดเลยเด้อ จิกตีนดีๆ เด้อครับพี่น้อง นี่นะครับ จิกไว้ทุกมุมนะครับพี่น้อง เราจะบ่มไว้จั่งซี้ประมาณ 7 มื้อครับพี่น้อง 6-7 มื้อก็เที่ยวมาเบิ่งนะครับพี่น้องว่าเพิ่นงอกไป ถ้าเพิ่นขึ้นหลังกุ้งเนาะครับเนาะ ก็จั่งนำออกใส่โรงเรือนนะครับพี่น้อง ครับ หลังจากเพาะกล้าแล้วก็บ่มไว้นะครับพี่น้องเนี่ย ประมาณมื้อที่ 6 นะครับพี่น้องนี่ มาเบิ่งนะครับว่า เริ่มงอกแล้วยังครับเนี่ย บ่มไว้จั่งซี้เลยนะครับพี่น้อง น้ำไม่ต้องรดเด้อ รดเทื่อเดียวตั้งแต่เฮาเพาะกล้าแล้วนะครับพี่น้องนี่ ว้าว สุดยอดอีหลีนะครับพี่น้องนี่ ถือว่าเกิดดีนะครับพี่น้องนี่ พาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ เนาะครับเนาะ มันก็จะเกิดตามก้นขึ้นมาเกือบทุกหลุมนะครับพี่น้องนี่ กำลังงอกเป็นหลังกุ้งเนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับพี่น้องนี่ครับ นี่กำลังงอกนะครับพี่น้องนี่ ต้นที่ขึ้นสูงก็คือเพิ่นเปลือกบาง มันจะมีเมล็ดพริก บางเมล็ดเปลือกบางนะครับพี่น้อง บางเมล็ดก็เปลือกหนานะครับพี่น้อง ก็อยู่กับการฝังนำนะครับพี่น้อง เวลาเรากดฝังลงนะครับ เบิ่งนะครับ โอ้ อันนี้ก็คือพร้อมเอาออกไปไว้ในโรงเรือนแล้วนะครับพี่น้องนี่ ครับ มื้อนี้บ่าวเชษจะพาพี่น้องนะครับ พาเอาพริกนี้เนาะครับเนาะ ไปไว้ในโรงเรือนนะครับพี่น้อง ไป ลุยกันเลยนะครับพี่น้อง อ้าว ยกไปทีละชั้นเลยนะครับพี่น้อง อึ๊บ นะครับพี่น้อง นี่คือลักษณะโรงเรือนนะครับพี่น้อง จะมุงสแลนนะครับเนาะ เฮ็ดแบบง่ายๆ นะครับพี่น้องนี่ มุงสแลนแล้วก็จะมุงผ้ายางทับข้างบนนะครับพี่น้อง สำหรับพื้นเนาะครับเนาะ จะปรับพื้นให้เรียบนะครับพี่น้อง ปรับพื้นให้เรียบแล้วก็นำเอากระสอบปุ๋ยเก่ากระสอบปุ๋ยขาดนี่นะครับพี่น้องมาปู ปูเพื่อว่าบ่ให้หญ้าขึ้นแล้วก็บ่ให้ฮากของพริกเนี่ยครับลงไปดูดอาหารในขี้ดินนะครับพี่น้อง เวลาเฮาเอาไปปลูกมันจั่งสิบ่เหี่ยวนะครับเนาะ ครับ มาวางเรียงนำกันเลยนะครับพี่น้องนี่ ครับ นี่ถาดแรก นี่ถาดที่สองนะครับพี่น้องนี่ ถาดที่สองก็จะเป็นคือกันนะครับพี่น้องนี่ ครับ อึ๊บ นี่นะครับ เอาวัสดุเหลือใช้เฮานะครับพี่น้องนี่ เฮาบ่ต้องไปเฮ็ดค้างเฮ็ดหยังให้มันยุ่งยากนะครับพี่น้อง ถามว่าใช้ได้บ่ บ่าวเชษก็ใช้สูตรนี้มาประจำนะครับพี่น้อง ในการเฮ็ดโรงเรือนเนาะครับเนาะ มันจะง่ายเด้อครับเด้อ มันจะง่าย มีมดหลายก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้อง แต่ว่าถาดสุดท้ายเพิ่นจะบ่ค่อยจะขึ้นช้าเด้อครับเด้อ ขึ้นช้าแน่ แต่ว่าก็เกิดนะครับพี่น้อง ทันกันคือเก่า โอ้ ขาดนะครับพี่น้อง ใส่มาหลายปีแล้ว โอเคครับ หลังจากเฮาเอาออกยายในมื้อแรกนะครับพี่น้อง เฮาบ่ต้องรดน้ำเด้อนะครับ ไม่ต้องรดน้ำเด้อ เพราะว่าความชุ่มของดินนี่นะครับพี่น้อง เพิ่นก็ยังมีความชุ่มชื้นดีอยู่นะครับพี่น้อง มื้อแรกนี่บ่ต้องหดเด้อครับพี่น้อง มื้อที่สองจั่งมาเบิ่งนะครับพี่น้องว่าความชุ่มของดินเพิ่นจะหายไปบ่นะครับ เพราะว่าพริกเวลาหดน้ำเยอะเกินไปเพิ่นก็จะเกิดเชื้อรานะครับพี่น้อง เกิดเชื้อราแล้วก็เน่าลงนะครับพี่น้อง หดน้อยเกินไปก็จะเหี่ยวนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ช่วงที่ดูแลยากที่สุดนะครับเด้อ ช่วงเพิ่นเกิดใหม่ๆนี่นะครับพี่น้อง เป็นช่วงที่ต้นกล้าพริกดูแลยากนะครับเด้อ ต้องคอยประคบประหงมนะครับพี่น้อง เบิ่งเช้าเบิ่งแลงนะครับ เบิ่งลักษณะดิน เบิ่งโรค เบิ่งแมลงนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปการดูแลต้นกล้าช่วงแรกๆนะครับพี่น้อง บ่าวเชษจะมาลงคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับเด้อ ครับ คลิปนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่กำลังรับชมบ่น้อยก็หลายล่ะครับพี่น้อง คลิปนี้ผมบ่าวเชษก็ขอลานะครับพี่น้อง สวัสดีครับ